คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม มีถึงเรื่องคอมนี่แหละครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คือ กำลังซีเรียสอยู่นะครับผม ซึ่งผมจะทำงานส่งอาจารย์ที่วิไล ครับผม และ ทีนี้มันเกิดปัญหาอย่างแรกเลย นั่นก็คือ ไอ้สายไฟที่เสียบกับ power supply อ่ะ มันไหม้ อันเก่าอยู่ไหน อันเก่าอยู่นี่ครับผม นี่ อันนี้เลย อันนี้คือ ซื้อมาพร้อมกับ power supply ตัวนี้นะครับผม เป็นรุ่น เนี่ย Navo นะครับผม และใช้มาได้ประมาณสักปีกว่า และนี่คือสิ่งที่ได้ครับ ละลายครับ ใช่ครับผม ผมก็เลยทิ้งอันนี้ไป แล้วก็ซื้อตัวใหม่มา นี่ที่เสียบอยู่ ผมก็เปิดติดนะครับผมก็จะใช้ได้ตามปกติ แต่ ดูนะครับ เหมือนว่าจะเกิดไฟกระชากหรือว่าเกิดอะไรสักอย่างนะครับผม เลยทำให้ ระบบมันแฮงก์อะ แล้วมันค้างไปเลยเว้ยนะครับผม ใช่ครับ อันนี้ถ่ายตอนประมาณ เท่าไหร่วะ แป๊บนึงขอดูเวลาก่อน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสามสิบแปด ผมได้ของมาประมาณสัก 11 โมงนะครับ ผมก็เสียบไว้แล้วก็เล่นตามปกติอยู่ดีๆจอฟ้าครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายเนาะตอนนั้น และก็พอมาตอนนี้นะครับผมก็เป็นอีก และก็เป็นหนักเลยนะครับผม ก็ <sighs> ครับ งานผมก็ต้องรีเลย์ คลิปก็ไม่ได้ทำนะครับ <laughs> นี่สภาพ แล้วผมต้องรื้อคอม มา ทำมาตั้งใหม่เนี่ย ปกติผมรื้อคอมเก็บแล้วนะ ก็คือเซ็งอ่ะ เปิดใหม่ดู ติดหรือไม่ คอมติดแล้วนะ ทีนี้ไม่อ่านเลย อันนี้ผมเอาแรมออกมาขัดแล้วนะ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม ปกติมันไม่เป็นนะ ผมเอามาขัดแล้วมันจะไม่เป็น มันจะติดเลย อันนี้น่าจะเป็นที่ power supply นะผมว่า สายมันน่าจะ จ่ายไฟไม่พอนะมั้ง เพราะว่าสายมันราคาถูกนะครับผม ผมก็คิดว่าซื้อมาแล้วคงจะใช้แก้ขัดไปก่อน แต่ไม่ครับ ผมลืมคำนึงถึงตรงนี้แหละนะครับผม คือมันจ่ายไฟไม่พอ เพราะว่าไอ้ power supply ตัวนี้มันจ่ายไฟ 550 วัตต์นะครับผม เนี่ย แล้วมันจ่ายไฟไม่พอ ครับ ซึ่งผมก็ โง่อีกแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมราคา 20 กว่าบาทเองครับผมสายอันนี้ แต่ก็เป็นสายกองแก๊งอะเนาะ ก็คิดว่าเออซื้อมาแก้ขัดไปก่อน เพราะว่าผมก็มีแผนเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กอยู่ก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ครบอะเนาะน่าจะ หลายปีอยู่เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณสัก เทอม2หรือปี2เนี่ยผมก็น่าจะได้แล้ว แต่สภาพแบบนี้คือ เยี่ยมแล้วผมจะต้องทำไงอะ <laughs> ถ้าจะซื้อ power supply มาใหม่เลย เงินผมก็ไม่พออีกทีนี้ผมอยู่หอไงทุกคน สภาพเนี่ย โต๊ะตรงนี้ก็รกรุงรังครับผม เนี่ยสภาพห้องผม มีแค่เนี้ย เตียงก็ไม่ได้เก็บนะครับผม เนี่ย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ